โยก็กราบสวัสดีพี่น้องประชาชนทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้กลับมาอยู่กันใน Game Roblox โหมด Blox Fruits กันนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมได้ภารกิจมานะครับทุกคนเห็นเลเวลด้านล่างผมไหม อันนี้ผมอยู่ใน ไอ ดี ใหม่ของผมนะครับ ซึ่งเล่นมากับมือตัวเองเลยแหละ ซึ่งวันนี้เนี่ยถ้าผมฟาร์มเลเวลจนถึง เจ็ดร้อย และไปโลกสองได้ ผมจะได้ผลเสือนะครับ มาเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ ว่าผมจะได้ผลเสือไหมเนาะวันนี้โอเค ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเริ่มทำการฟาร์มเลเวลที่ Underwater ตรงนี้กันก่อนเลยนะครับผม อ่าแล้วทำไมเรือมันมาอยู่นี่วะ <laughs> ทำไมเรือมันมาอยู่นี่วะทุกคน โอเค สิ่งที่เราขาดไม่ได้นะครับในการฟาร์มเลเวลก็คือ อี เอ็กซ์ พี คูณสอง เดี๋ยวผมไปเปิดไอ้นี่ก่อนแป๊บนึง โอเคมาทุกคน ตอนนี้ผมได้โค้ดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มารับ quest ตรงนี้เลยนะครับผม โอเค แล้วก็ขั้นแรกเรามาตีไอ้ตัวพวกนี้นะครับ ชึบ เล่นในคอมก็ง่ายกว่าในมือถือนะ หลังจากนั้นนะครับผมก็ได้ใช้เวลาส่วนใหญ่ในการฟาร์มฝั่งนี้นะครับ ซึ่งเราก็ต้องฟาร์มฝั่งนี้จนถึงเลเวล สี่ร้อย นะครับ จึงจะสามารถไปฟาร์มอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับทุกคน ผมก็ต้องบอกเลยนะครับ ภารกิจนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ง่ายหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเป็นผู้เล่นที่เคยเล่นมาแล้วรอบนึง เราก็ฟาร์มชิวๆกันไปเลยนะครับทุกคน ฟาร์มวนไป ฟาร์มวนไป บอกเลยนะครับว่าใช้ขาดำในการฟาร์มเนี่ยเป็นอะไรที่ชิลมากนะครับทุกคน ลองไปใช้กันดูได้นะครับ ผมใกล้จะเลเวล สี่ร้อย แล้ว ได้เวลาเปลี่ยนฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ผมได้ quest ใหม่แล้วนะครับ ก็คืออยู่ฝั่งนี้นั่นเอง เดี๋ยวผมมาดูก่อนว่าผมจะตีไหวไหมนะฮะ เพราะมันก็ตีเราเข้าอยู่เหมือนกันนะทุกคน ปึ๊บ แบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะทำการลากมาตรงกลางแบบนี้นะครับ ชึบ แบบนี้ โอเค แล้วก็บุ้ม อย่านะ อย่านะ โอ้โห ตายแฮะ ต่อจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ใช้เวลาส่วนใหญ่ในการทะเลาะกับไอ้พวกนี้นะฮะ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าผมเนี่ยปวดหัวมากๆในการฟาร์มพวกนี้ เราต้องฟาร์มพวกนี้จนถึง สี่ร้อยยี่สิบห้า จึงจะสามารถตีบอสของเมืองใต้น้ำได้นะครับผม ปวดหัววนไปเลยทีเดียว แต่ไม่เป็นไร เรามีผลเสือรออยู่ทุกคนเราทำได้นะฮะ เราก็ฟาร์มวนไปแบบนี้เลยนะครับทุกคน และตอนนี้เนี่ยผมก็รู้สึกได้ว่าได้เวลาที่จะไปตบบอสใต้ทะเลกันแล้ว เตรียมตัวเตรียมใจไว้หรือยังละมึง โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยในส่วนของ อี เอ็กซ์ พี คูณสอง ล็อตแรกของผมได้หมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มันน่าจะใช้ได้ทั้งหมด สี่รอบนะครับทุกคน ชึบ น่าใช้ประมาณ สี่ห้ารอบได้นะอยู่นะครับผม ไม่แน่ใจว่าถึง เจ็ดร้อย ไหม ไม่รู้ว่าต้องเติมเพิ่มไหมนะครับผม โอเค เดี๋ยวสักครู่นะครับทุกคน โอเคนะครับ ผมได้ไปเอาโค้ดมาแล้ว เดี๋ยวผมตีอ่าเจ้าตัวโอดี้นี่ก่อนนะครับ โอดีเอาเอากดกด skill อะไรวะ แล้วกูช้อ ชึบ อืม combo ไป โอ้ยตีโคตรแรงเลยวะ รู้จักนัก พี วี พี เก่าไหม อืม อืม <coughs> เชื่อมแปลงร่างว่ะ มาว่าละ ผมก็ต้องบอกทุกคนก่อนเลยนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยเป็นเวลาที่น่าเบื่อมากๆ เพราะผมจะฟาร์มเจ้าตัวบอสนี้เนี่ยจนถึงเลเวลห้าร้อยกันเลยทีเดียว สาเหตุที่ผมทำอย่างนั้นเนี่ย เพราะว่าถ้าผมไปฟาร์ม monster เอ่ออีกเกาะหนึ่งเนี่ยมันคงจะได้ อี เอ็กซ์ พี น้อยกว่านี้นะฮะ เพราะฉะนั้นผมก็จะฟาร์มตรงนี้วนไปกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเห็นหน้ากันจนเอือมระอากันเลยทีเดียวนะครับทุกท่าน การฟาร์มบอสนี้เนี่ยทำให้ผมรู้จักกับคนหลายเซิร์ฟเวอร์นะฮะ แน่นอนว่ากูย้ายเป็นร้อยเซิร์ฟเวอร์กันเลยทีเดียวในการฟาร์มเจ้าตัวนี้ ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่น่าเบื่อมาก ดังนั้นเนี่ยผมก็ขอพากไปแล้วก็ให้ทุกคนดูไปนะครับผม อาจจะเปลี่ยนน้ำเสียงบ้างก็ต้องขออภัย แต่ถ้าผมเรียกชื่อตัวนี้ผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคน ฟาร์มวนไปแบบนี้เลยนะครับ หลังจากฟาร์มไปได้สักระยะหนึ่งเนี่ยผมก็มีอาการที่จะโอ้ขี้เกียจมากเลย <laughs> ในการเจอหน้าตัวนี้เนี่ยกูเจอทั้งวันและวันนี้ โอ้โห เมื่อไหร่จะเลเวลห้าร้อยเนี่ยทุกคน ต้องไล่เตะไล่เตะตูดมันแบบนี้นะครับ วนไปเลยเลยทีเดียวนะฮะทุกท่าน โอ้ย อีขี้ นี่มึงง่วงนอนหรือ โอ้ย อี พี คูณสองเราหมดแล้วนะครับทุกคน สงสัยเดี๋ยวผมต้องไปหาโค้ดมาเพิ่ม ตีตัวนี้ให้เสร็จก่อน ผมใช้เวลาส่วนใหญ่ในการฟาร์มแล้วก็หาอะไรดูเพื่อนันทนาการจิตใจไปในขณะที่เจอหน้าตัวนี้อยู่ทั้งวัน ผมเบื่อขี้หน้ามากๆเมื่อไหร่ผมจะได้เปลี่ยนเกาะเนี่ยให้ตายเถอะพระเจ้า ทนอีกสักนิดเดี๋ยวผมก็จะได้ผลเสือแล้ว และเราก็หวังว่าจะไม่เจอนายอีกนะ เฮ้ย เฮ้ย เปลี่ยนเพลงฟังก่อนทุกคน บอกว่าอยากขอหมอลำหน่อยเป็นไง จ้าฮู้ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็รู้สึกได้ว่าบุญกรรมที่สร้างด้วยกันมากับไอ้บอสตัวนี้เนี่ยก็ใกล้จะหมดลง ทำไมเสียงรถมันดังจังเลยเนี่ยให้ตายเถอะ ผมรู้สึกได้ทันทีว่าผมเนี่ยใกล้จะเลเวลห้าร้อยแล้วจะไม่ได้เจอกับไอ้เจ้าตัวนี้ต่อไป ผมคงจะคิดถึงมันนะทุกคน หลังจากที่ผมได้ผลเสือแล้วนะ <laughs> เฮ้ย ท้ายที่สุดเนี่ยผมก็ได้เลเวลห้าร้อยเป็นที่เรียบร้อย พร้อมที่จะย้ายไปเกาะแห่งท้องฟ้ากันเลยนะครับทุกคนนะครับทุกคนตอนนี้ผมเลเวลห้าร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปที่เกาะ สกายแลนด์หรือว่าเกาะแห่งท้องฟ้านั่นเองนะครับ ที่เราต้องขึ้นไปนะก็คือด้านบนนี้นั่นเองนะครับ เอ่อเดี๋ยวผมจะใช้เป็นของชิ้นนี้เพื่อขึ้นไปนะครับทุกคน เราจะขึ้นไปได้ไหมเนี่ย โอเคได้อยู่นะครับ โอเคเวลถึงห้าร้อยแล้วเราก็มากดตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ Whisper Whisper คือตัวไหนวะ ตัวนี้เหรอ Whisper มันอยู่ไหนวะอ๋อนี่ไง นี่ไงเราเข้ามาด้านใน Whisper นั่นก็คือบอสนั่นเองนะครับ บอสตรงนี้นั่นเองนะครับทุกคน พอเรามาถึงเกาะแห่งท้องฟ้าก็ เวลห้าร้อยเรามาตีบอสกันต่อนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าบอสเนี่ยเป็นอะไรที่น่าจะง่ายที่สุดแล้วนะครับ เดี๋ยวฉะนั้นเนี่ยผมก็จะฟาร์มบอสตรงนี้จนไปตี God Enel ได้นั่นเองนะครับผม โอเค ชึบมีบอสไหมโอเคมีบอสอยู่นะฮะ ผมก็ต้องบอกท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับว่าบอสตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะรับมือยากอยู่เลย เพราะว่ามันมีบาซูก้าที่จะสามารถยิงเราได้ ดังนั้นเนี่ยผมว่านะ ผมควรที่จะไปซื้อฮาคิสังเกตก่อนแล้วค่อยมาตีบอสตัวนี้ทุกคนคิดว่าอย่างไงเอาเจ้าเจ้าเจ้าอ่า
Okay.
ว่าไปซื้อฮาคิสังเกตเถอะ เกิดเอเกิดเอเนลเกิดด้วยอืมสไลด์ขึ้นมาเลย เกมโคตรสมจริงนะฮะ ไหนซื้อได้ไหม Hey learns all send brass bar เออซื้อได้เลยนะครับผม เจ็ดแสนห้าหมื่น ซื้อไปเลย นี้ได้ฮาคิสังเกตมาแล้ว ผมไม่แน่ใจนะครับ เราน่าจะฟาร์มง่ายขึ้นนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเซิร์ฟหาก่อนนะ และก็เป็นไปตามคาดนะครับทุกคนหลังจากที่ผมได้ฮาคิสังเกตมาเนี่ยก็ฟาร์มไอ้บอสตัวนี้ได้ง่ายมากๆนะครับ จนผมคิดว่าผมจะฟาร์ม <laughs> กูตาย ผมคิดว่าผมจะฟาร์มเจ้าบอสตัวนี้เนี่ยจนถึง หกร้อยยี่สิบห้า เลยนะครับ ซึ่งมันเยอะมากๆ และผมก็ต้องเร่ง speed คลิปมาพากย์ให้คนดูทีหลังนะฮะ ซึ่งผมก็ต้องขอร้องเลยนะครับว่าให้ทุกท่านเนี่ยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับวนมาเรื่องนี้ได้ยังไงเนี่ยให้ตายเลยทุกท่าน เอาล่ะผมก็ใช้เวลานะฮะในการฟาร์มตรงนี้ หนึ่งชั่วโคตรนะครับ โอ้โหโคตรนานกันเลยทีเดียว กว่าจะหาเซิร์ฟกว่าจะหาบอสเจอเนี่ย มันต้องใช้เวลามากเลยนะครับทุกท่าน และยิ่ง หกร้อยยี่สิบห้า ด้วยเนี่ย ยิ่งยากเข้าไปใหญ่นะครับ ผมก็ย้ายเซิร์ฟฟาร์มหาแบบนี้วนไปเลยนะครับทุกท่าน แน่นอนนะครับทุกท่านผมเนี่ยมี อี เอ็กซ์ พี คูณสอง ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำเวลากันนิดนึงนะครับในการฟาร์ม ซึ่งเราจะเสียเวลามากไม่ได้นะครับ เพราะว่าเวลาเรามีจำกัดและเงินในกระเป๋าเราก็มีจำกัดอีกด้วยนะครับ ในท้ายที่สุดนะครับผมก็ได้เลเวล หกร้อยยี่สิบห้า เป็นที่เรียบร้อย โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเลเวลผมก็อยู่ที่ สองร้อย เอ้ยไม่ใช่ดิ หกร้อยยี่สิบห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวผมดูแต้มดิ ค่าพลัง หนึ่งร้อยเก้า เองเออ อ่าตอนนี้เอ่อ เลเวลนั่นเนี่ยตามที่ผมบอกนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็จะได้เปลี่ยนเกาะใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมล่ะ โอเค ซึ่งตอนนี้เนี่ยภารกิจของผมนะฮะเอ่อผมได้เปลี่ยนไปที่เกาะใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือผมฟาร์มไอตัวหัวแดงเนี่ยจนเอ่อเลเวลครบเลยนะครับ จนเลเวลเนี่ยหกร้อยยี่สิบห้า มันก็จะสามารถไปเกาะสุดท้าย ของเราได้นะครับ ของสำหรับโลกหนึ่งนะทุกคน